ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณทุกคนกลับมาเจอกับปอกันอีกแล้วนะคะ ปอเชื่อนะคะว่าสาวๆทุกคนต้องอยากจะมีใต้วงแขนที่เนียนขาวสวย ปอเป็นหนึ่งคนที่แบบปอไม่ได้มีใต้วงแขนที่แบบสวยหรือขาวขนาดนั้นหรือเนียนขนาดนั้นพูดได้เลยนะปอยังเคยเลยทุกคนว่าเฮ้ยทำไมคนอื่น แบบใต้วงแขนสวยจังเลยเนียนจังเลยอะไรอย่างเงี้ยปอเชื่อนะคะทุกคนว่าหลายๆคนนะจะต้องเคยทั้งโกนถอนขนใต้วงแขนของเรามาแน่นอนนะคะเป็นการทำร้ายผิวใต้วงแขนของเรามาเรื่อยๆเนาะทำให้ผิวใต้วงแขนของเราเนี่ยโดนทำร้ายเป็นหนังไก่เลเซอร์หรือทำไงก็ไม่หาย บางคนใต้วงแขนไม่สวยจะทำให้เราแบบเฮ้ยรู้สึกไม่มั่นใจไม่กล้าใส่เสื้อสายเดี่ยวหรือโชว์ใต้วงแขนไปเลยก็ได้นะทุกคนไปยังเคยเป็นเลยตอนเด็กๆคือแบบไม่กล้าใส่เสื้อโชว์ใต้วงแขนนะเพราะว่าคิดว่าคนอื่นเขาจะคิดยังไงกับใต้วงแขนเราเฮ้ยก็เคยเป็นจริงๆเราจะทำให้สาเหตุใต้วงแขนของเราไม่เนียนไม่สวยมาบังคับการที่จะทำให้เราแต่งตัวอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ได้นะทุกคนวันนี้นะคะปอได้ลองโรลออนตัวหนึ่งนะและอยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะจะช่วยทำให้ใต้วงแขนของเราเนี่ยเรียบเนียนทำให้เพื่อนๆมีความมั่นใจกำจัดปัญหาหนังไก่ใต้วงแขนไม่สวยอะไรเงี้ยตัวที่ปออยากจะมาแนะนำค่ะคือโรลออนตัวนี้จาก Nivea นี่เองนะคะ NIVEA Rose Serum ออกใหม่นะเพื่อนๆทราบกันใช่ไหมคะว่าปอเป็นคนเลเซอร์ขนใต้วงแขนของปอเนาะแต่หนังไก่ไม่หายไปด้วยนะคะคือขนหายแต่หนังไก่ไม่หายนะคะตอบโจทย์ปอมากๆเลยค่ะสำหรับสาวๆที่เคยเลเซอร์ขนใต้วงแขนไปแล้วแต่หนังไก่ไม่หายเนาะตัวนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นครั้งแรกของเซรั่มในรูปแบบโรลออนเลยก็ว่าได้นะถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นกันนะคะเนื้อของเขาจะมาแบบเหมือนเป็นเซรั่มทาหน้าเลยทุกคนแต่นี่คือเป็นโรลออนสำหรับใต้วงแขนของเรานะคะเนื้อของเขานะคะจะมาเป็นน้ำบางๆเหลวนะคะแต่คือบางเบามากๆค่ะแค่ทานิดเดียวก็ซึมลึกเข้าผิวไปเลยนะตัวนี้คือเขาไม่ได้มาเพียงแค่วิตามินซีนะคะเหนือกว่านั้นนะคือ Rose Serum สกัดเข้มข้นจากกุหลาบจากฮอกไกโดเลยนะทุกคนเขาจะช่วยลดเลือนเรื่องตุ่มนูนหนังไก่สะสมที่ใต้วงแขนของเรานะคะกระชับรูขุมขนนะคะและจะจัดการหนังไก่ของเราในขั้นที่สุดๆไปเลยทุกคนจะไม่ทำให้ใต้วงแขนของเรานะคะกลับมาคล้ำอีกเนาะเพราะปราศจากแอลกอฮอล์ที่ทำร้ายผิวเนาะคนผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้ด้วยนะเนื้อของเขาไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะทุกคนคือระหว่างวันรู้สึกว่ามันแห้งสบายไม่หนักใต้วงแขนเหมือนโรลออนทั่วไปเลยนะและปกติสิ่งที่ปอนเลือกมากสุดๆเลยนะคะสำหรับ product ใต้วงแขนนะคือกลิ่นทุกคนแต่คือกลิ่นตัวเนี้ย หอมมากรู้สึกแบบหอมแบบอ่อนโยนกลิ่นกุหลาบอ่อนๆแบบ กลิ่นคือแบบดมแล้วรู้เลยว่าอ่อนโยนต่อผิวเราอะ คือกลิ่นหอมมากทุกคนแต่คือหอมแบบไม่ได้กลิ่นแรงเกินไปอ่ะติดทนนานระหว่างวันด้วยนะคะแล้วจะรู้สึกแบบ fresh fresh ไม่แบบไม่ได้ดูแบบน้ำหอมเกินไปหรือไม่ได้ดูแบบไม่มีอะไรเกินไปอ่ะชอบมากๆเลยนะคะ Nivea Rose Serum เนาะคือรู้สึกได้ว่าใช้โรลออนใต้วงแขนแต่คือบำรุงไปในตัวเนาะจะต้องไปลองดูกันนะคะเพราะว่าเพื่อนจะต้องชอบกันแน่ๆเลยนะคะมากับราคาที่น่ารักนะ 109 บาทเท่านั้น ตัวนี้คือ 40 ml นะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้าทั่วไปเลยนะก็ประมาณนี้นะคะ ขอมาแนะนำไอเทมเด็ดๆให้เพื่อนๆดูกันนิดนึงเนาะเผื่อเพื่อนคนไหนจะชอบกัน เพื่อนคนไหนมีคำถามก็เหมือนเดิมเลยนะคะ สามารถถามปอมาได้ใต้คลิปเลยนะคะ วันนี้ปอก็ไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะ บ๊ายบาย